สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIOJOEY นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับ อ่า GMMTV Fully Booked นะครับ อี พี ที่ หก นะครับ เป็น Final อี พี เลยนะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูกันนะครับ ก็เหมือนเดิมยังไงก็ฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะ support กันนะครับ ก็สามารถ support กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการ donate เข้าบัญชีนะครับ หรือการส่งขอบคุณส่ง Super Thanks นะครับ หรือว่าจะสมัคร Super Fan นะครับ ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู GMMTV Fully Booked อี พี ที่ หก กันเลยดีกว่าครับ
Previously on Fully Booked.
ตลอด ห้า episode ที่ผ่านมา โปรเจกต์ Fully Booked ได้พา หก ไอดอลบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเทคโอเวอร์ร้านอาหารไทยถึงเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Fully Booked
พวกเขาต้องเจอกับความท้าทายใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับอุปสรรคมากมาย
ดีนะเราว่าคอนเทนต์แบบเนี้ย
ดังดังเสร็จแล้วออกเลยออกเลยไปครับ
เป็นแบบเหมือน คล้ายๆแบบเรียลิตี้แต่ก็คือแบบ
ไปครับ
ดูแบบมีอะไรอะดูแบบว่า เนี่ย ได้มาเห็นแบบน้องๆทำในสิ่งที่แบบ
ส้มตำยังไม่พร้อมขายครับ ผัดไทยยังไม่พร้อมขายครับ
ไม่เคยทำมาก่อน
แต่ไม่ว่าจะเจอกับปัญหามากมายขนาดไหน การเปิดร้านที่ผ่านมาทั้ง
แล้วแบบ
สี่รอบของพวกเขาก็ช่วยกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่มารับประทานอาหารได้สำเร็จ
เล่นจริงทำจริง เครียดจริง
แล้วมีปัญหาแล้วทำไมวันนี้เหนื่อยกว่าเมื่อวานวะ ทำไมวันนี้พูดกว่าเมื่อวานวะ มันเหมือนจะง่ายนะ
จริงพี่ต้มยำกุ้งอยู่ๆผมทำไม่เป็นต้องมาทำ
Enjoy ครับ Thank you so much. Thank you for coming. ありがとうございます。 Enjoy your service. ありがとうございます。
Thank you for your support. Thank you.
Thank you.
ありがとう。
Bye.
แต่ปลายทางสำคัญของโปรเจกต์นี้ไม่ใช่แค่เสิร์ฟอาหาร แต่อาหารที่เสิร์ฟทุกจานยังต้องได้รับการประเมินความพึงพอใจเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลลัพธ์จะเป็นยังไง พวกเขาทั้ง หก คนจะทำสำเร็จหรือไม่ไปเอาใจช่วยพวกเขากันเลยครับ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ น่าจะแบบว่า
ชนหน่อยไหมชนหน่อยไหม
เบื่อไก่ทอดไปอีกนานเลยคิดว่านะ
Fully Booked
อยากเปิดสักอีกแบบสี่ห้าวัน
เดี๋ยวเราจะรวยเกิน หรือว่าเรากลับไทยเราจะเปิดร้านกันหกคน เฮ้ย เป็นไปได้พี่เอ้ยผัดไทยกับผัดกะเพรา
หนูขอหน้าที่เช็คบิลแล้วกัน
เอาละครับทุกคนต้องบอกว่าตลอดโปรเจกต์ที่ผ่านมานะครับ พวกคุณมีเลือดนักสู้ที่เต็มที่มากๆ เพราะว่าบางคนก็เริ่มจากศูนย์จริงๆ
ครับ
แต่ทุกคนก็ผ่านมาได้ ยอดเยี่ยมมากครับ ปรบมือกับตัวเองหน่อย ผมอยากให้พวกคุณพูดอะไรถึงโปรเจกต์นี้สักเล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะครับ
ถ้าเกิดพูดถึงรายการ Fully Booked เนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยที่แบบว่าได้มาทำอาหารจริงๆเนาะเพราะว่าปกติเราก็ทำอาหารไม่เป็น ผมว่าสนุกมากเลยได้มาทำจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าแบบเออได้เปิดโลกใหม่แบบนึง
ดังรู้สึกว่า ได้เห็นหลายอย่างแบบข้างในครัวที่แบบเราแบบไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ค่อนข้างวุ่นวายโอ้โหรู้สึกว่าแบบเราทีมเวิร์กกันได้โอเคเลยครับผมที่แบบสามารถเสิร์ฟได้ทุกคนแบบทันเวลาครับผม
เอาจริงสนุกมากนะสำหรับบุ๊กอะสนุกตั้งแต่ อี พี แรกแล้วที่เราไปนั่งแบบเหมือน feel ประมาณว่าเราไม่รู้อะไรเลยอะแล้วเราก็ไปนั่งไปเจอวันนั้นเลยอะวันนี้มันก็ยังคงคงคอนเซปต์เดิมก็คือเออเราไม่รู้ว่าอุปสรรคข้างหน้าจะเป็นยังไง แล้วเราได้ร่วมแก้ไปด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ซึ่งบุ๊กรู้สึกว่าเออประทับใจที่แบบไปด้วยกันได้แล้วเราก็ผ่านไปได้อะไรเงี้ย
แล้วรู้ยังต้องทำอะไรบ้างอะ
ยังไม่รู้
ก็ตอนแรกบอกเลยว่าตอนที่ได้รับ เอ่อมาโปรเจกต์นี้รู้สึกว่ามองไม่เห็นภาพเลยว่ามันจะเป็นยังไง มันมืดอ่ะ
มืดแปดด้านเหรอพี่
เด็กเขามองไม่เห็นภาพ
สุดท้ายแล้วอะทุกคนคือแบบเต็มที่มาก ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้
เอาจริงกันทุกคนตรงนี้เก่งมากนะ เราเปิดร้านอาหารแบบเนี้ยในเวลาที่มันน้อย แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังทำทุกอย่างให้มันดีได้อย่างเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมสร้างความทรงจำนะครับ
กันก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบว่าวันหนึ่งเราจะได้เข้ามาทำแบบว่างานบริการได้ขนาดนี้จริงๆ เพราะว่าปกติเราก็ไปกินข้าวไปร้านเราไม่ได้เข้าไปรู้เบื้องหลังว่าแบบว่างานบริการมันต้องแบบโหมีการจัดเตรียมตื่นแต่เช้ามาเตรียมของทำนู่นทำนี่จนทำให้เขามีความสุขในอาหารมือมือหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า happy มากๆแล้วก็ดีใจมากๆมันเป็นเหมือนงานกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสองวันเนี้ยที่ผ่านมาเราทำได้แบบเต็มที่มากๆก็ดีใจมากๆครับ
โอเค สิ่งที่เป็นอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ยากที่สุดของแต่ละคนคืออะไร
โหสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับดังใช่ไหมไม่เคยมีแบบ ประสบการณ์ในห้องครัวแบบจริง ๆ เลยอะถ้าเกิดไม่ใช่ห้องครัวที่บ้านอะไม่เคยเข้าห้องครัวของร้านอะไรเลย แล้วแบบไม่รู้เลยว่าแบบมันจะเป็นยังไง รู้สึกว่าตรงนี้แบบเรียนรู้เรื่องการทีมเวิร์กได้เยอะขึ้นมากๆสำหรับรายการ Fully Booked ครับผม
อุปสรรคของผมคือทุกเรื่องเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างดังนี่คือไม่เคยเข้าครัวที่อื่น แต่
อืม
แต่เนี้ยไม่ไม่เคยเข้า
ผมนี่คือไม่เคยเข้าครัวที่ไหนเลย ซึ่งพอมาที่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันได้แบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆพอมันมาได้ลองทำอ่ะเราก็ได้รู้อ๋อมันคือแบบนี้นะแบบกระบวนการเป็นแบบนี้
ดู ดูบอล
สิ่งหนึ่งนะที่ผมได้เรียนรู้จริงๆจาก Fully Booked นี่คือความสามัคคีครับไม่ใช่ว่าเราจะเป็นต้องเก่งที่สุดอ่ะ
อืม เออ
มันเหมือนกับว่าทุกคนมันต้องมีความถนัดที่แบบว่าแต่ละด้านของแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาแบบมาช่วยกันมันเลยออกมาได้ดีครับ
มันมารวมกัน
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมผมรู้สึกว่าการทำอาหารให้อร่อย ถูกใจเราแต่ไม่ถูกใจเขาก็มี
อ่า
ถามว่าเรียนรู้อะไรผมรู้สึกว่าหัวใจของการเป็นพ่อครัว
อืม อ่า
ทำยังไงให้อาหารอร่อยทำไงให้คนเข้ามาทานแล้วมันแบบไม่รอ
บุ๊กคงคล้ายๆพี่เอิร์ธอะคือการการบริการคือบุ๊กก็เป็นคนชอบบริการอยู่แล้วบุ๊กรู้สึกว่ามันมีความสุขที่เราได้ได้จริงใจกับเขาได้มอบความสุขให้เขาแล้วเขาก็ยิ้มกลับมาหาเราบุ๊กรู้สึกว่ามัน fulfill บุ๊กมากความสามัคคีคือแบบสิ่งที่สำคัญที่แบบจะพาพวกเราผ่านแบบอุปสรรคต่างๆไปได้
สิ่งที่ยากที่สุดมันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ การที่เราจะเปิดร้านอาหารเนี่ยแล้วเราเราจะ run ให้มันแบบ maintain ให้มันเหมือนเดิมให้มากที่สุดตลอดเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก
อืม
สิ่งที่ได้รู้ก็คือเรื่องของความสามัคคีนี่แหละครับผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่หมดแต่ว่าทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานไม่ทันเพราะว่าเราก็เป็นทีมเดียวกัน
ใช่ อืม ต้อง support
สิ่งที่ยากที่สุดของกันเนาะกันว่าเวลา เพราะว่าทุกอย่างมันมีเวลาที่แบบว่าต้องกำหนด ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้เราอาจจะทำมันได้ดีกว่านี้ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโปรเจกต์นี้อ๋อก็เอออย่างที่ที่บุ๊กบอกเรื่องการบริการการแบบว่านู่นนี่นั่นแบบว่าเวลากันไปร้านอาหารนะเวลาเราอยากกินอะไรมากๆ คนรอมันจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันช้า
อืม
เราก็อยากจะทำให้แบบว่าอย่างเต็มที่
แต่นี่สัมผัสได้เลยว่าพี่กันอยากให้ลูกค้าได้แบบได้อาหารไวๆจริงๆอ่ะแบบทั้งเร่งตำพี่กันไม่คุยกับใครเลยแทบไม่คุยกับใครเลย
ใช่แล้วเขาชอบหาว่ากันไม่ยิ้มแบบกันตอนนั้นน่ะกันน่ะกำลังมีสมาธิใน
เออ
เนาะเรากำลังโฟกัสกับงานน่ะเขามอบหมายแล้วว่าแต่ก็ไม่มีไม่ยิ้มช่วงหนึ่ง
สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าทุกคนคิดอย่างนี้เหมือนกัน อยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาอย่างอุ่นใจออกไปอย่างอิ่มท้อง
มีความสุขด้วยมีความสุขด้วย
รอพูดคำนี้มานานละ
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆชาวญี่ปุ่นบ้างครับ
นี่เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนแบบว่าให้ความสนใจเยอะขนาดนี้ แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบแบบนี้อีก
เอออยากขอบคุณครับขอบคุณที่แบบเข้ามาอุดหนุนพวกเราเป็น
เปลี่ยนที่บ้างไหม ประเทศไทยไหม
แรงเชียร์ให้พวกเราตลอดใช่แล้วก็อยากฝากอย่างหนึ่งคือแบบว่าอยากให้บัวลอยบัวลอยบัวลอย
บัวลอยบัวลอย
ครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้บัวลอยเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนญี่ปุ่น ขนมหวานของไทยที่บุ๊กชอบระดับต้นๆของของใจบุ๊กเลยครับ
ขอบคุณที่ไว้ใจพวกเรานะครับผม อยากจะแบบมาเจอกันอย่างนี้เรื่อยๆอีกครับผมแบบไม่ว่าจะเป็นแบบในรูปแบบไหน
อยากกินบัวลอย
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับผมที่มาอุดหนุนร้านเราอย่างตอนแรกที่เห็นแขกเข้ามาเนี่ยรับประทานอาหารเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเขาอ่ะคือตั้งใจทานมากนะคือทุกคนตั้งใจกินและชมว่าอร่อยทุกคนเลยถ้ามีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาทำให้กินอีกนะครับ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การตอบรับรายการนี้มาเป็นอย่างดีนะครับพวกเราทั้งหกคนนะครับก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจกินอาหารที่พวกเราทำแล้วก็พวกเราเสิร์ฟเนี่ยอย่างดีถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยเราเห็นนะว่าเออเขาจะจะอาจจะรู้สึกว่าเผ็ดแล้วก็อิ่มแต่ว่าทุกคนเนี่ยทุกครั้งเขาก็จะพยายามกินให้ได้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆ
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่แบบว่าลงทะเบียนเข้ามาหรือว่าได้เป็นผู้ที่แบบว่าเข้ามาในรายการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆมากๆสำหรับพวกเราหกคนนะครับดีใจมากๆเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเราหกคนเหมือนกันที่แบบทำอาหารแบบจริงจังแล้วก็เสิร์ฟให้ทุกคนได้กินแล้วทุกครั้งที่แบบทั้งสี่รอบที่เข้ามากันก็เห็นว่าทุกคนมีความสุขเราก็ดีใจมากๆนะครับก็ที่จริงก็อยากมีโอกาสแบบนี้อีกในในโอกาสหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
อืม อืม เก่งว่าเขียนภาษาไทยด้วย
อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าโปรเจกต์นี้นะครับเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การเสิร์ฟทั้ง สอง วัน สี่ รอบ แต่ปลายทางสำคัญของโปรเจกต์นี้นะครับเราต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า และได้รับการประเมินความพึงพอใจเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภารกิจของโปรเจกต์นี้นะครับจึงจะสำเร็จ
มีแต่คนเขียนช่องแรก
ทีมงานกำลังรวบรวมใบประเมินของทั้ง สี่ รอบนะครับแต่ว่าระหว่างที่ทีมงานรวบรวมอยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณไปทำอาหารมาปาร์ตี้นะครับแล้วก็
ทำอีกแล้ว <laughs> สั่งไหม
รอฟังคอมเมนต์กันแบบสบายๆโอเคไหมครับ
เหนื่อยยัง
ทุกคนเดี๋ยวบุ๊กว่าปาร์ตี้เนี้ยเรามาทำอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
อืม ว้าว
เดี๋ยวบุ๊กเนี่ยเอามาม่าโอเคเนี่ยมา create เป็นเมนูพิเศษแล้วก็มาทำกินกันไหม
มาม่ามาม่า
เอาใครทำ
อ่ะฉันอาสาไปทำเอง
อ่ะเดี๋ยวบุ๊กด้วยบุ๊กด้วยบุ๊กด้วย
เออเดี๋ยวด้วยละกัน
โอเค
มาม่าจะต้องหวานมากนะโอเคมีพี่เอิร์ธด้วย
พร้อมยังเด็กๆโอเคเราต้องไม่ลืมพระเอกของเรา
ได้เลย
ระหว่างรอ
โอ้นั่นจริงๆโอ้โห ฟู้ดสไตลิสต์
ถึง
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห โหน่ากินมาก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน่ากินจังเลยน่ากิน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาฉลองให้ความเหน็ดเหนื่อยกันหน่อยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยแนะนำทีละเมนูกันหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆเราเนี่ยตั้งใจทำกันมาก
ขอแนะนำหน่อยเธอพอดีเนี่ยเลือดพ่อครัวมันร้อนไหนๆก็มาถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ยแล้วมีมาม่าโอเคก็จัดไปดิครับ
มองอะไร
กลิ่นทรัฟเฟิล
พี่เอิร์ธมองอะไร
ด้วยของดีเมืองโอซาก้าทาโกยากิ
ส่วนใครนะครับที่ชอบความแซ่บแบบผมนะครับผมแนะนำเลยนะครับมาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อให้ความเผ็ดซ่าชาลิ้นนะครับใครชอบความซ่าความแซ่บแบบนี้ลิ้นชานะครับจัดไปเลยครับผม หอมกลิ่นเครื่องเทศแบบสุดๆไปเลยฮะ
แต่ละคน โอ้ย
โอเคครับถึงเวลาสำคัญของโปรเจกต์นี้แล้วนะครับกับปลายทางสำคัญที่ทั้ง หก คนต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าและได้รับการประเมินความพึงพอใจเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะประกาศผลนะครับผมขอเชิญพี่แท้งนะครับมาฟังผลการประเมินด้วยครับพี่แท้งเชิญครับ
ลีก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  เย้ เย้ เย้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีครับ
ร่วมมือกันได้อย่างสนุกสนานมาก
พี่แท้งอยากจะฝากอะไรกับน้องๆหรือมีอะไรอยากจะพูดกับน้องๆไหมครับ
โหมันเป็นประสบการณ์อันใหม่ของพี่เลยเนี่ยพี่เป็นคนที่ทำงานมาเยอะมากสมัยหนุ่มๆนะ ไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบสีสันอย่างเงี้ย มันทำให้ชีวิตพี่แม่งดีขึ้นเว้ยคือเนี่ยทุกวันนี้ไอเนี่ยไอเนี่ยไอ เนี่ยที่เราทำกันอยู่เนี่ย มันเหมือนกับเป็นฉากหนังฉากหนึ่งอ่ะไอ้พี่ก็มานั่งดูเออแม่งจริงเว้ยมันไม่เหมือนร้านอาหารอ่ะ คือพี่พูดไม่รู้จะพูดไงมันมันเกิดมาเพื่อคอนเซปต์นี้โดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
โอเคครับและผลการประเมินความพึงพอใจของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านผลการประเมินก็คือ
ลุ้นลุ้นลุ้น เต็มสิบ
คือ
มีผ่านกับไม่ผ่าน มันก็จะมีคะแนน
ผลการประเมินนะครับผ่านกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคะแนนที่หายไปนะครับคือคอมเมนต์เรื่องของปริมาณอาหารที่มากเกินไปหน่อย
ไม่แต่รอบแรกกันให้ส้มตำเยอะจริง บอกเลย
พี่เคยสอนเด็กๆมาแบบเด็กมหาลัยเนี่ยมาเรียนที่เนี่ย
ครับ
ยังสู้พวกนี้ไม่ได้นี่นี่เขาสองวันนะ เขาเขาเหวี่ยงกระทะเขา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 เหวี่ยงกระทะได้เขาทอดไก่ได้เขาทำอะไรเนี่ยแต่คนปกติเนี่ยมันต้องใช้เวลานะแต่ทำอย่างเงี้ยนะพี่ว่าต้องสองเดือน
เขาตั้งใจไง
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ love love ครับพี่แทง love love ครับพี่แทง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
โอเคครับ โปรเจกต์ Fully Booked นะครับ จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดพวกคุณทั้ง หก คนนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่แทงด้วยนะครับ ขอบคุณพวกคุณทั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หกคนนะครับ ที่สู้กันมาถึงวันสุดท้ายนะครับ หวังว่าการเปิดร้านครั้งนี้นะครับ จะทำให้ทุกคนได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ความทรงจำดีๆกลับไป
หายเหนื่อย
แล้วพบกันใหม่นะครับกับ Fully Booked ครับ ขอบคุณนะครับ
ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับทั้ง ห้า คนนะครับว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่พวกเราเนี่ยเริ่มต้นกันมาตั้งแต่วันแรกแล้วก็อยู่กันจนถึงวันสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเป็นความทรงจำที่พิเศษพวกผมเนี่ยนะครับดีใจมากๆที่ได้มาเป็นหนึ่งในหกคนแรกของ
ลงตัวนะพูดถึง ที่แบบเอาหกคนมาคือแบบแต่ละคนก็จะแบบมี เอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความสามารถเฉพาะตัวบางอย่าง
Fully Booked นะครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะผมที่เลือกผมพอได้ลองทำจริงๆผมรู้สึกว่า
อะไรอย่างเงี้ย พอแบบมาอยู่ ในโปรเจกต์เดียวกันแล้วมัน
มันค่อนข้างสนุก สนุกดีครับสนุกดี ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่รู้สึกว่าแบบโตกับแก่ไปก็อยากจะเปิดร้านอาหารเลยนะครับ
ด้วยความเป็นน้องๆเขาสนิทกันด้วย ดูแบบ
รู้สึกสนุกด้วยที่แบบได้ทำงานเป็นทีมแล้วก็
ทัศนคติอะไรอย่างเงี้ย
แก้ปัญหาไปด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วครับหกคนก็คือมันไม่ได้แบ่งเลยเราช่วยกันหมดเลยสรุปใช่มันก็เป็น
ในการแบบที่เขาจะทำตรงเนี้ย ดีทุกคน
Fully Booked ของเราครับใช่ครับ fulfill fulfill
อยากจะบอกเพื่อนๆว่าทุกคนเก่งมากครับผม เพราะแบบทุกคนอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานการทำอาหารแบบสูงขนาดนั้น แต่ทุกคนสู้ไปกับมันแล้วก็เป็นทีมเวิร์กกันก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่คอย support กันและกันอย่างนี้เสมอไปครับ
บอกเลยว่าตอนที่ได้รับมาโปรเจกต์เนี้ยรู้สึกว่ามองไม่เห็นภาพเลยสุดท้ายแล้วว่าทุกคนคือแบบเต็มที่มากดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้หวังว่าครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบแบบนี้อีก
ถ้าทุกคนได้ดูก็จะเห็นว่าทุกคนน่ะตั้งใจกันมากๆแล้วก็ทุกคนก็ทำได้ได้ดีมากๆในในเวลาเท่านี้ขอบคุณมากๆกันว่ามันก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่เราแบบว่าได้เจอกันเราก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งเราจะได้มาขายอาหารให้กับแฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในรายการ
ดูสิ ใส่ดาวสวยมาก
Fully Booked ครั้งนี้ด้วยครับก็ดีใจมากเลยครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่า GMMTV Fully Booked นะครับ อี พี ที่หก อ่าเป็น Final อี พี เนาะทุกคนเป็นตอนจบ <laughs> ของโปรเจกต์นี้นะทุกคนก็อย่างที่บอกเนาะว่าอ่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี่แหละก็คือว่าด้วยที่แบบว่าการที่แบบหกคนเนี้ยมาทำโปรเจกต์นี้เนาะซึ่งแต่ละคนก็คือมี skill มีความสามารถมี อ่าแต่ละอย่างเอกลักษณ์เฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ยพอมันมา อ่าถูกรวมกันเงี้ยมันก็ทำให้สามารถแบบ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้แบบอย่างประสบความสำเร็จไงอย่างที่น้องๆบอกนี่แหละว่าเออมันอยู่ที่ความสามัคคีนะเพราะว่าบางคนแบบว่าถนัดอย่างหนึ่งแต่ก็คือมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งแต่ก็อ่าสามารถที่จะคอยช่วยเหลืออะไรกันได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราชอบน้องๆทั้งหกคนคือเรื่องของทัศนคติ ที่ดี เนาะที่ดีอ่ะแล้วก็ ตั้งใจที่แบบว่าเวลาจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้คือมันไม่ได้ง่ายเลยนะเรา เราเห็นว่ามันทั้งเครียดด้วยเวลาอย่างที่พี่การบอกเนาะ ด้วยทั้งเวลาด้วยทั้งทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนอย่างปอนอย่างเงี้ยเอ็นดูมากที่แบบว่า เอ่อ ของน้องดังใช่ไหมที่แบบว่าอ่ะไม่เคยเข้าครัวร้านอาหารแต่ปอนเนี่ยคือไม่เคยเข้าครัวใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็เออแอบปลื้มใจแล้วก็ดีใจแทนแทนน้องๆที่ได้มาทำประสบ ได้มามีประสบการณ์ตรงนี้เนาะอย่างที่พี่แท้งบอกว่าเออเขาก็เซอร์ไพรส์น้องๆทั้งแบบหกคนที่แบบว่า มีเวลาแบบวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยจะทำได้ถึงขนาดนี้อย่างแบบพี่เอิร์ธก็แบบเหวี่ยงกระทะได้คนนึงก็จากที่ทำไม่ทำอะไรไม่เป็นก็แบบทอดไข่สวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผลมันออกมาคือแบบดีมากเลยนะทุกคน เนาะก็ได้คะแนน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่แบบโดนหักคะแนนไปเพราะว่าให้ของกินเยอะไป <laughs> เนาะซึ่งถ้าเป็นเราไปประเมินจะไม่มี จะไม่มีการถูกหักคะแนนตรงนี้ <laughs> เพราะว่ากินไม่เคยพอแต่ก็เห็นด้วยนะแอบเห็นด้วยกับที่พี่การบอกว่าเอออย่างส้มตำอะไรเงี้ยให้เยอะจริงเพราะว่ามันเป็นตัว appetizer ใช่ปะก็แบบเป็นกินเล่นก่อนที่จะแบบเป็น main course มาอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบเบาๆกว่านี้นิดนึงเนาะแล้วก็อยากจะบอก อ่า ก็อย่างน้องบุ๊กอย่างเงี้ยน้องบุ๊กก็เขาก็ ดูตั้งใจแล้วเขาก็แบบว่ามีความหวังที่จะให้บัวลอยของประเทศไทยเนาะแบบดังไกลไปสู่ อ่าสากลอะไรอย่างเงี้ยก็เอ็นดูอ่ะเออและอีกคนนึง ที่ไม่ได้พูดถึงอ่ะฟอสเนาะอย่างฟอสเนี่ยเราจะไปคิดได้ไงว่าแบบเราเคยเห็นแต่เขาอยู่กับลูกเหล็กอยู่กับ การโหนบาร์อะไรเงี้ยหมายถึงไลฟ์สไตล์เขานะทุกคนแต่เราได้มาเห็นเขาจับมีดจับกระทะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นภาพที่น่ารักอ่ะเออแล้วก็ ดีใจที่มันมีโปรเจกต์แบบนี้ออกมาเราทำให้เราได้เห็น อีกมุมมุม หนึ่งของน้องๆที่เราแบบชื่นชอบอยู่แล้วนะทุกคนก็แฮปปี้มีความสุขเนาะก็อยากจะให้มีรายการแบบนี้อีกเนาะแต่ก็อาจจะเปลี่ยนประเทศบ้างก็ได้ไหม <laughs> ประเทศไทยนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเทศไทยนี่คือต้องเปิดที่ไหนก่อนที่จะจะจะรับแบบยี่สิบสี่คนนี้ลงทะเบียนยังไงเนี่ย นะครับ แต่ก็ต้องติดตามนะครับว่าจะมีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนแหละที่ทำให้เขาแบบมีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้เนาะ ก็แบบมาม่าโออิชิอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เกิดโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ขอบคุณ GMMTV ด้วยนะครับ ที่ทำ คอนเทนต์สนุกๆ แล้วก็ ดีๆฮิวใจแบบนี้ให้เราได้ดูกันนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากจะรับชมนะครับ คอนเทนต์ GMMTV Fully Booked ทั้ง หก อี พี ก็ไปดูกันได้นะครับ ทางช่อง YouTube ของ GMMTV Official นะครับ ก็ไปกดไลค์ กดแชร์ ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆกันได้เนาะนะครับ ก็ ส่วน อ่า <laughs> ก่อนจะจากกันนะครับ ก็เหมือนเดิมก็ยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป Reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ